เงินที่คุณกำไว้ในมือ เงินเดือนทั้งเดือนที่คุณเพิ่งเบิกมา พรุ่งนี้เช้ามันอาจจะมีค่าไม่ต่างอะไรกับกระดาษเช็ดก้น นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับคุณผู้ฟัง แต่นี่คือฝันร้ายที่กำลังเกิดขึ้นจริงกับเพื่อนบ้านของเรา จนพวกเขาต้องยอมทิ้งเงินชาติตัวเอง มาตายเอาดาบหน้า แย่งกันแลกเงินบาทของเราอย่างกับแจกฟรี <sighs> สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะพักเรื่องปืน เรื่องระเบิด หรือเรื่องรั้วลวดหนามกันไว้ก่อน แต่เราจะมาคุยกันถึงสงครามอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มันอาจจะโหดร้าย และสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าสงครามที่ใช้กระสุนเสียอีก นั่นคือสงครามค่าเงิน หรือให้พูดให้ถูกก็คือ วิกฤตศรัทธาที่ประชาชนมีต่อเงินตราของชาติตัวเอง ณ วินาทีนี้เลยนะครับ ที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้ว สุรินทร์ จันทบุรี และตราดกำลังเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นรุนแรงขนาดนี้มาก่อน นั่นคือเงินบาทไทยขาดตลาดอย่างหนักครับ ร้านแลกเงินหลายแห่งต้องปิดตั้งแต่เที่ยง เพราะไม่มีเงินบาทให้แลก ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดนถูกกดจนเกลี้ยง ชาวบ้านคนไทยเองจะไปกดเงินมาใช้จ่ายก็ยังลำบาก ทำไม เพราะพี่น้องชาวกัมพูชา ตั้งแต่กรรมกร พ่อค้า แม่ค้า ไปจนถึงข้าราชการตัวเล็กๆ กำลังหนีตายครับคุณผู้ฟัง พวกเขาไม่ได้หนีสงคราม แต่พวกเขากำลังหนีค่าเงินเรียลของตัวเอง เงินที่รัฐบาลของพวกเขาพิมพ์ออกมากับมือกำลังจะหมดค่าลงไปต่อหน้าต่อตา จนไม่มีใครอยากจะถือ ไม่มีใครอยากจะเก็บ พวกเขากำเงินเรียลฟ่อนใหญ่มา เพื่อจะแลกเงินบาทไทยกลับไปแค่ไม่กี่ใบ ขอแค่ได้เงินบาทติดตัวไว้ก็ยังดี ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเรา มันคือสัญญาณของการล่มสลายทางเศรษฐกิจของเพื่อนบ้านเราหรือเปล่า ทำไมเงินบาทของไทยถึงกลายเป็นเรือชูชีพที่ทุกคนต้องแย่งกันขึ้น แล้ววิกฤตที่บ้านเขาจะลุกลามมาเป็นไฟเผาบ้านเราได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาผ่าหัวใจของวิกฤตครั้งนี้กันให้เห็นถึงแก่นว่า อะไรคือเชื้อไฟที่ทำให้เงินของชาติหนึ่งกำลังจับกลายเป็นแค่เศษกระดาษไปครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน ผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจโรคประจำตัวของระบบเศรษฐกิจกัมพูชาก่อนนะครับ ซึ่งโรคนี้มันฝังรากลึกมานานกว่า สิบ ปีแล้ว โรคที่ว่านี้มีชื่อเรียกว่า Dollarization หรือภาวะที่เศรษฐกิจพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก ใช่ครับคุณผู้ฟัง ลองนึกภาพตามผมนะ ประเทศที่มีเงินสกุลของตัวเองที่ชื่อว่าเรียล แต่เวลาไปซื้อของชิ้นใหญ่ๆ อย่างมอเตอร์ไซค์ โทรศัพท์มือถือ หรือบ้าน ราคาที่ติดไว้กลับเป็นดอลลาร์สหรัฐ เงินเดือนของพนักงานบริษัทใหญ่ๆ หรือ เอ็น จี โอ ก็จ่ายกันเป็นดอลลาร์ เวลาไปธนาคารก็มีบัญชีเงินฝากทั้งเรียลและดอลลาร์ เงินเรียลถูกลดบทบาทลงมาเป็นแค่เงินทอน หรือเงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น มันคือสภาวะสองมาตรฐานที่ทำให้ค่าเงินของตัวเองอ่อนแออยู่แล้ว เพราะขนาดรัฐบาลกับคนในชาติยังไม่เชื่อมั่นในเงินของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วจะให้ใครที่ไหนมาเชื่อมั่นล่ะครับ จริงไหมครับ ทีนี้ไอ้เจ้าโรคประจำตัวที่ว่านี้ มันก็เหมือนคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว แค่เจอฝุ่นนิดหน่อยก็อาการกำเริบได้ และในช่วงปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจกัมพูชาไม่ได้เจอแค่ฝุ่นครับคุณผู้ฟัง แต่พวกเขากำลังเจอกับพายุใหญ่หลายลูกซัดเข้ามาพร้อมกันเลย พายุเศรษฐกิจสามลูกซ้อน ฟางเส้นสุดท้ายที่หักคอเงินเรียล แล้วอะไรคือพายุที่ว่า จากการประมวลข้อมูลของทีมข่าวเจาะลึกประเด็นร้อน และนักวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์มหภาค เราสรุปปัจจัยที่เป็นตัวเร่งให้เกิดวิกฤตศรัทธาครั้งนี้ได้ สาม ข้อใหญ่ ๆ ครับ
หนึ่ง มังกรป่วย การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งครับ ว่าเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจกัมพูชาในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา มีสีแดง คือมาจากประเทศจีนเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ เขื่อน ถนน เมืองตากอากาศอย่างสีหโลกวิว รวมไปถึงธุรกิจสีเทาอีกมหาศาล ทั้งหมดนี้ใช้เงินลงทุนจากจีนเป็นหลัก แต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เศรษฐกิจของจีนเองก็กำลังป่วยหนัก ปัญหาฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ภายในประเทศของเขา มันใหญ่เกินกว่าจะอุ้มไหว เมื่อมังกรป่วย เงินลงทุนที่เคยส่งออกมาอย่างประเทศลูกข่ายอย่างกัมพูชาก็เหือดแห้งไปในทันที โครงการก่อสร้างหลายแห่งหยุดชะงัก กลายเป็นตึกร้าง ธุรกิจที่เคยเฟื่องฟูกลายเป็นสุสาน เมื่อท่อน้ำเลี้ยงเส้นที่ใหญ่ที่สุดถูกตัด เศรษฐกิจกัมพูชาก็เหมือนคนขาดน้ำขาดอากาศ รอวันลมเท่านั้นเองครับ สอง ออเดอร์หด วิกฤตโรงงานการเมนต์และการส่งออก อีกหนึ่งเสาหลักของเศรษฐกิจกัมพูชาก็คือ อุตสาหกรรมสิ่งทอและเสื้อผ้าสำเร็จรูป หรือที่เรียกว่าการเมนต์ครับ โรงงานเหล่านี้รับจ้างผลิตเสื้อผ้าแบรนด์ดัง ๆ ส่งออกไปยังตลาดยุโรปและอเมริกา สร้างงานให้กับคนกัมพูชาหลายแสนคน แต่เมื่อเศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัวจากภาวะเงินเฟ้อ คนในยุโรปและอเมริกาไม่มีกำลังซื้อเหมือนเคย ออเดอร์หรือคำสั่งซื้อที่เคยมีก็ลดลงอย่างน่าหายใจ โรงงานหลายแห่งต้องลดกำลังการผลิต บางแห่งถึงขั้นต้องปิดตัว คนงานเรือนแสนต้องตกงาน เมื่อคนไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ ความเชื่อมั่นต่ออนาคตของประเทศและค่าเงิน มันก็หดหายตามไปด้วยเป็นธรรมดาครับ สาม ข่าวลือข่าวจริง ความไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาล และฟางเส้นสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดก็คือ ความกลัวครับ ท่ามกลางภาวะที่เศรษฐกิจงอนแง่น ก็เริ่มมีข่าวลือหนาหูแพร่สะพัดในหมู่ประชาชน รัฐบาลถังแตกแล้วกำลังจะพิมพ์เงินเรียลออกมาแบบไม่ลืมหูลืมตาเพื่อใช้หนี้จีน อีกไม่นานรัฐบาลจะประกาศยกเลิกธนบัตรรุ่นเก่า อัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นทางการมันจอมปลอม ตลาดมืดตอนนี้เรทพุ่งไปไกลแล้ว เราไม่รู้หรอกครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนลือ แต่ในภาวะที่ความเชื่อมั่นมันติดลบ ข่าวลือมันมีพลังมากกว่าความจริงเสมอครับคุณผู้ฟัง เมื่อคนกลัว สิ่งที่พวกเขาทำก็คือ เอาตัวรอด พวกเขามองไปรอบๆตัว แล้วก็เห็นว่ามีสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หรือ Safe Haven ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด และจับต้องได้มากที่สุด นั่นก็คือเงินบาทไทยของเรานี่เองครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสึนามิทางการเงิน ที่กำลังซัดถล่มชายแดนของเราอย่างรุนแรงในขณะนี้ เงินบาท ผู้ไม่รู้อิโนอิเน จากสกุลเงินเพื่อนบ้านสู่สมบัติล้ำค่าทำไมต้องเป็นเงินบาททำไมไม่ใช่ดอลลาร์ เหตุผลง่ายนิดเดียวครับสำหรับคนรากหญ้าตามแนวชายแดน เงินบาทมันใกล้กว่า และใช้ได้จริงมากกว่า ความคุ้นเคย เศรษฐกิจชายแดนมันถูกบาทไทเซชันหรือทำให้เป็นเงินบาทมานานแล้วครับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดฝั่งปอยเปตรับเงินบาท คนกัมพูชาที่ข้ามมาทำงานในตลาดโรงเกลือก็ได้ค่าจ้างเป็นเงินบาท มันคือสกุลเงินที่สองที่พวกเขาใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว สภาพคล่อง การจะหาแลกเงินดอลลาร์สหรัฐในชนบทชายแดนมันยากกว่าการหาแลกเงินบาทเยอะครับ ร้านค้า ร้านแลกเงิน หรือแม้แต่ตลาดมืดมีเงินบาทหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ความเชื่อมั่นในความเสถียร เมื่อเทียบกับเงินเรียลที่กำลังดิ่งเหว เงินบาทไทยในสายตาของพวกเขา มันคือทองคำดีๆนี่เองครับ มันคือสินทรัพย์ที่มั่นคงกว่าที่จะช่วยปกป้องเงินเก็บทั้งชีวิตของพวกเขาไม่ให้หายวับไปกับตา เมื่อต้องการเงินบาทที่พุ่งสูงขึ้นแบบแตกตื่น พร้อมๆ กันเป็นหมื่นเป็นแสนคน ผลลัพธ์ก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ เงินบาทขาดตลาด ร้านแลกเงินฝั่งไทยที่เคยเตรียมเงินสดไว้หมุนเวียนวันละ ห้าถึงสิบ ล้านบาท ตอนนี้มีคนมากวาดไปเกลี้ยงภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง ธนาคารพาณิชย์ต้องร้องขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยส่งเงินสดมาสำรองไว้เป็นพิเศษ ซึ่งมันมีต้นทุนและความเสี่ยงในการขนส่งมหาศาล และเมื่อช่องทางที่เป็นทางการไม่เพียงพอ ตลาดมืดก็เบ่งบานเฟื่องฟูสิครับทีนี้ มีการลักลอบตั้งโต๊ะรับแลกเงินเถื่อนตามตรอกซอกซอย กดขี่อัตราแลกเปลี่ยนอย่างเลือดเย็น จากที่เคยแลก หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เรียล อาจจะถูกกดราคาไปถึง หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือแม้แต่ สองร้อย เรียล มันคือการปล้นคนที่กำลังจะจมน้ำอยู่แล้ว เป็นภาพที่น่าหดหู่ใจอย่างยิ่งครับ
พูดในภาพใหญ่มันอาจจะดูเหมือนเป็นแค่เรื่องตัวเลขนะครับ แต่ถ้าเราลองไปฟังเสียงของคนตัวเล็กๆ ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง เราจะเห็นถึงความเจ็บปวดที่แท้จริง เสียงจากฝั่งกัมพูชา กรรมกรก่อสร้างที่ข้ามมาทำงานในไทย เมื่อก่อนสิ้นเดือนผมรับเงินบาทจากนายจ้าง ผมแบ่งครึ่งหนึ่งเก็บไว้ใช้ อีกครึ่งหนึ่งแลกเป็นเงินเรียลส่งกลับไปให้แม่ที่บ้านนอก แต่ตอนนี้ผมทำแบบนั้นไม่ได้ละ แม่โทรมาบอกเลยว่าไม่ต้องส่งเงินเรียลมานะลูก มันซื้ออะไรแทบไม่ได้ละ ตอนนี้ผมต้องลักลอบเอาเงินบาทกลับไปให้แม่แทน ซึ่งมันเสี่ยงมาก ถ้าถูกจับได้ผมอาจจะโดนยึดเงินทั้งหมด มันเหมือนเราไม่มีทางเลือกเลยอะเสียงจากฝั่งไทย แม่ค้าขายส้มตำในตลาดโรงเกลือ เห็นใจเขานะ สงสารเขามาก ลูกค้าเก่าแก่บางคนกำเงินเรียลมาเป็นปึกๆ มาขอแลกส้มตำจานเดียว แต่เราก็รับไว้ไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่เราใจดำนะ แต่ถ้าเรารับมาวันรุ่งขึ้น เงินปึกนั้นมันอาจจะซื้อได้แค่ปลาร้าขวดเดียวก็ได้ ใครจะไปรู้ เราเองก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกัน ทุกวันนี้จะไปแลกเงินทอนที่เป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยยังยากเลย ร้านแลกเงินเขาไม่มีให้ เขาเก็บไว้ให้แต่คนเขมรที่เอาเงินฟ่อนใหญ่มาแลก เราก็ลำบากไปหมด เห็นไหมครับคุณผู้ฟัง วิกฤตครั้งนี้มันไม่มีใครได้ประโยชน์เลย มีแต่คนเจ็บกับคนที่เจ็บกว่า เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว เรามาปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดของวิกฤตการณ์เรียลล่มครั้งนี้กันอีกครั้งนะครับ จุดเริ่มต้นของวิกฤต เกิดปรากฏการณ์อย่างแห่ทิ้งเงินเรียลในหมู่ชาวกัมพูชา แล้วหันมาแลกซื้อเงินบาทไทยอย่างแตกตื่น จนทำให้เกิดภาวะเงินบาทขาดแคลนอย่างหนักตามแนวชายแดน สาเหตุรากเหง้า ปัญหานี้มีโรคประจำตัวที่เรียกว่า dollarization หรือการพึ่งพิงเงินดอลลาร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งทำให้ค่าเงินเรียลอ่อนแอ และขาดความเชื่อมั่นมาตั้งแต่ต้น ฟางเส้นสุดท้าย เศรษฐกิจกัมพูชาถูกซ้ำเติมจากพายุใหญ่ สาม ลูก คือการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนซึ่งเป็นผู้ลงทุนหลัก วิกฤตอุตสาหกรรมสิ่งทอที่ออเดอร์หดหาย และความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลที่ถูกกระพือด้วยข่าวหรือเรื่องการล้มละลายของประเทศ ผลกระทบ ฝั่งกัมพูชา ประชาชนกำลังเผชิญกับภาวะเงินเก็บด้อยค่าลงทุกวัน เกิดตลาดมืดที่ขูดรีดอัตราการแลกเปลี่ยน ส่วนฝั่งไทย ชุมชนชายแดนประสบปัญหาเงินบาทขาดสภาพคล่อง กระทบต่อการค้าขายของคนไทย และอาจเป็นช่องทางให้เกิดอาชญากรรมทางการเงินรูปแบบใหม่ๆได้ แก่นของปัญหา ทั้งหมดนี้สะท้อนวิกฤตศรัทธาที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลและค่าเงินของตัวเอง ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายของการล่มสลายทางเศรษฐกิจที่อาจจะรุนแรงกว่าที่เราเห็นในตอนนี้ สุดท้ายนี้ วิกฤตครั้งนี้มันสอนให้เรารู้ว่า ค่าของเงินที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขสวยๆ ที่พิมพ์อยู่บนกระดาษ แต่อยู่ที่ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อเสถียรภาพและอนาคตของชาติ วันนี้เราอาจจะมองเพื่อนบ้านที่กำลังล้มลง ด้วยความสมเพชระคนสงสาร แต่จงอย่าได้ลืมหันกลับมามองบ้านของเราเองเป็นอันขาด แล้วถามตัวเองดัง ๆ ว่า เราดูแลความเชื่อมั่นของประชาชนในค่าเงินบาทของเราดีพอแล้วหรือยัง เราสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งจากภายใน หรือเรากำลังพึ่งพิงลมหายใจของคนอื่นมากเกินไป เพราะกำแพงที่กั้นระหว่างความมั่งคั่งกับความล่มสลาย มันบางกว่าที่เราคิดเสมอครับ คุณผู้ฟัง ผมอยากรู้ความคิดเห็นของคุณจริง ๆ ครับ เมื่อคุณได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณรู้สึกอย่างไร สงสารเพื่อนบ้าน หรือกังวลถึงผลกระทบที่จะมาถึงบ้านเรา และในฐานะเพื่อนบ้านที่ดี ประเทศไทยควรจะยื่นมือเข้าไปช่วย หรือควรเรียบสร้างกำแพงป้องกันตัวเองก่อน คอมเมนต์อย่างมีวุฒิภาวะเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าคุณคิดว่านี่คือสัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจที่คนไทยทุกคนต้องตระหนักรู้ ช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไปให้มากที่สุด เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่า ไฟที่กำลังไหม้บ้านของเพื่อน ถ้าเราไม่ช่วยกันดับ สักวันหนึ่งมันอาจจะลามมาถึงบ้านเราได้เช่นกัน